สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกร เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งเก่าดีไหมเรามาฟังคำนายความรักแบบแรนดอมของชาวธาตุดินกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณนะครับถ้าคุณคิดว่าจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านี้จะเป็นยังไงบ้าง จะดีไหมจะกลับมารักกันได้หรือเปล่า หรือเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดโหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับถ้าคิดว่าจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับเปิดมาดูเซตนี้นะครับผมบอกเลยว่าความรักครั้งเก่าเนี่ยมันมาจ่อรอคุณอยู่แล้วนะครับการจบไปนะครับและการแตกหักนะครับหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไปได้ยากเนี่ยมันมาจ่อรอคุณอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรักครั้งเก่าเพราะคุณยังคิดและก็วนเวียนกับเรื่องของความสัมพันธ์เดิมๆอยู่นะครับหรือยังตกอยู่ในที่นั่งของความสัมพันธ์เดิมๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับยังไปจากเขาไม่ได้ยังหลุดพ้นจากความรักครั้งเก่าไม่ได้ยัง move on จากความรักครั้งเก่าไม่ได้ผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในชีวิตในสถานะแบบเพื่อนครับในนี้ก็จะหมายถึงว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันกลับมาคุยกันอีกครั้งอยู่ในสถานะไหนก็ได้นะครับรวมถึงได้คุยกับเขาก็ยังดีนะครับจะเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินในช่วงนี้นะครับยังวิตกกังวลกับเรื่องของความรักครั้งเก่าอยู่นะครับรวมถึงยังคิดถึงเขาอยู่มากๆเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าดีไหมดีสำหรับชาวธาตุดินอย่างแน่นอนครับเพราะรอคอยเขาอยู่มากๆครับผมในช่วงนี้เนาะเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าดีไหมนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในอดีตเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันแย่สำหรับเรามันนอยสำหรับเรานะครับหรือว่าการให้ใจสำหรับเราที่ให้กับเขาไปเนี่ยเขาไม่เคยเห็นคุณค่าอะไรเลยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ล่ะเรากลายเป็นว่าเราอยากได้เขาคืนมาอยากให้เขากลับมานะครับกลับมารักกันอีกครั้งกลับมา take care อีกครั้งนะครับหรือว่าคุณจะเป็นฝ่ายผู้ให้นะครับอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะครับผมบอกเลยว่ารักในครั้งนี้หรือว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีโอกาสกลับมาหากันสูงมากๆครับรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็ให้ใจกับเรื่องของความรักในครั้งนี้อีกหนึ่งครั้งครับผมนะเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าดีไหมนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าดีอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแต่ถามว่าตัวคุณเองนะครับก็อยากให้กลับมาอยู่แล้วด้วยเขาเองก็อยากกลับมาอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ถามว่าตัวเขาเองเนี่ยแอบจะมีความไม่มั่นใจซะมากกว่านะครับว่าการกลับมาหากันแล้วเนี่ยมันจะดีแบบ 100% นะครับแต่ถามว่าถ้าตัวคุณเองนะครับดีกับเขาเหมือนเดิม take care เหมือนเดิมให้ใจเหมือนเดิมนะครับทุ่มเทใจเหมือนเดิมผมบอกเลยว่าอะไรก็ง่ายไปหมดสำหรับความสัมพันธ์นี้เพราะตัวคุณเองรอเขาอยู่แล้วนะครับจะได้กลับมาหากันแน่นอนนะครับรวมถึงคนที่ห่างไกลนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ไกลที่ไกลถิ่นกันนะครับหรือว่ารักข้ามจังหวัดรักข้ามแดนแบบนั้นนะครับจะได้กลับมาหากันอีกครั้งและได้เจอกันในเร็วๆนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับและเรื่องดีๆของชาวธาตุดินครับผม